วันนี้จะเข้ามุมนี้สักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเสียงดังโครกเครกโครกเครกหน่อยนะคะ มุมนี้สวยๆงามๆคลาสสิกคลาสสิกวันนี้ จะเติมสีสันด้วยบอนสีกาบนะคะ เดี๋ยวจัดนิดหน่อยเพราะว่าวางอยู่ข้างในโน่นบอนสีกาบ เดี๋ยวจะดึงออกมา เนี่ย พ่นน้ำนะคะ ฉีดน้ำ ใบจะสดชื่น เดี๋ยวจะเอาบอนสีกาบออกมา ยังไม่ได้ปลูกวางตั้งกระถางไว้โชว์เฉยๆนะคะ นี้จะเอาออกมาใส่ดินสักหน่อย หวานหวาน บอนสีกาบหวานหวานนะคะ อมชมพู บอนสีกาบเป็นใบซ้อน อยู่ที่ก้านใบนะคะ มีใบเล็กๆซ้อนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะเอามาใส่ดินเติมดินสักหน่อยตั้งไว้ยังไม่ได้เติมดิน เดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ปลูก ให้สวยงามสักหน่อย เดี๋ยวเก็บใบไม้ออกก่อนก้นกระถางเป็นใบที่เปียกๆชื้นๆอยู่ เดี๋ยวเอาดินใหม่ใส่ สับเปลือกมะพร้าวใส่แป๊บเดียวนะคะ ใส่เปลือกมะพร้าวลง ก้นกระถางสองกระถางไปเลย ถ้าไม่มีก็เอาวัสดุอย่างอื่นรองก็ได้ ตักดินใส่ ดินผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มีแกลบเผาใส่ด้วย ขุยมะพร้าว หน้าดินเนี่ย เห็นไหม บอนสีกาบมีใบซ้อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางนี่ออก มันเล็ก เดี๋ยวใส่กระถางใหญ่ไปเลย เลี้ยงไว้จะได้สวยๆ เดี๋ยวค่อยๆดึงออก โอ้จะหลุด <laughs> จะหลุดมือ มันเป็นดินหนักมากเลย ดินทั้งนั้นเลย รากยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ต้นโตแล้วนะ เดี๋ยวเอาที่สอง เอาต้นที่สอง ต้นที่สองยิ่งโต ต้นที่สองมาใส่กระถางเหมือนกัน นี่รากออกเยอะละ ได้สองกระถาง แล้วดินมาใส่ทีเนี้ย เอาใส่กระถางไม่ต้องลึกเท่าไหร่นะคะนี่ ใส่ประมาณ ค่อนกระถางนิดหน่อยเผื่อเวลาโตมานะคะ เขาจะได้รับลมได้ เพราะว่าบอนกาบรู้สึกว่าจะอ่อน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เวลาลมพัดเขาก็จะได้มีขอบกระถางรับลมต้านลมให้ อันนี้ถ้วยเก่าๆเอามาลองน้ำเนี่ย วิธีปลูกให้บอนสีสดชื่นตลอด ถ้ารดน้ำแล้ว น้ำมันก็ลงไปข้างล่างก็ไม่เปื้อนพื้น สีหวานนะคะ ชมพูหวานหวาน สวยดี สวยจะจัด ให้มันเข้าที่เข้าทาง เห็นไหม ถ้าอยากให้ต้นไม้สดชื่นแล้วก็พื้นบ้านเราสะอาดนะ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด เอาดินออกจักหน่อยถูให้เกลี้ยง จะได้นั่งชม สดชื่น ปลูกเสร็จแล้ว มัด เกรงใบจะล้มนะคะ เนี่ย ใช้ไม้ช่วยมัดพยุงไว้ ถ้าต้นแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องใช้ไม้มัดก็ได้ก็ปล่อยออก อันนี้จะมัด พยุงไว้ซะก่อนปลูกใหม่ๆก็วางไว้ในร่ม ตรงนี้เป็นร่มนะ กลางวันก็ได้รับแสงแดดส่องเข้ามาถึงอยู่ แต่ไม่ได้รับแสงแดดตรงๆ ปลูกเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำพรมให้ใบสดชื่น ใบจะได้ชุ่มชื้นนะคะ ถ้าจะรดเยอะๆก็เอาภาชนะอื่นมาตักใส่รดตรงดินเลยก็ได้ แต่อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะ ลดให้พรมให้ใบชื้นนั่นเองนะคะ จะได้สดชื่นกันทั้งใบทั้งโคนต้น พ่นน้ำไปให้หมดเลย <laughs> รดไปให้ทั่วเลย ทุกต้น สดชื่นไปด้วยกัน กำลังโตสวยๆทั้งนั้นเลย บอนสี ใบมันสวยค่ะ เวลามันป้ายสีมามันหลากสี หลายๆสีผสมกันนะคะ แต่งแต้มเป็นสีธรรมชาติ สมชื่อกับราชินีใบไม้จริงๆเนี่ย ฉีดน้ำใส่ โอ้ เลื่อมยุบยิบยิบยิบอยู่นะคะ ใบชุ่มชื้นเห็นไหม เลื่อมมิดเลย อันนี้ก็สวย สีขาว ออกมาใหม่ๆยังเป็นสีเขียวนะ พอใบแก่ไปสักพักก็จะเป็นสีขาว กำลังสวย บอนอิเหนาก็กำลังขาวเหมือนกัน บอนส่วนใหญ่ โตขึ้นมาใหม่ๆใบเล็กๆเนี่ยจะยังออกสีเขียวๆอยู่นะ พอโตขึ้นไปสักระยะก็จะเปลี่ยนสีละ เดี๋ยวจัดใหม่ก่อน เอาให้ลงตัวสักหน่อยสวยๆวางตามลำดับความสูง <laughs> ความต่ำ หมุนให้สวยจักหน่อยนะคะ จัด ทำให้เป็นมุมสวยๆน่ารักน่ารักสักมุม เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กจัดเอาไว้ ให้สวยงาม น่าอยู่ ว่างๆก็มานั่งมองนะคะ ได้กาแฟสักแก้วหนึ่ง มานั่งเล่นตรงมุมนี้ ดูเช้าดูเย็นว่างๆมา <laughs> พอได้ผ่อนคลาย เนี่ย ดูใบเขาแต่ละใบสวยพลิ้วเลย เนี่ยนางพลิ้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นลูกไม้คือ สวยละ สุดท้ายทำความสะอาดตอนสุดท้ายสักหน่อยสวยแล้ว จัดวางลงตัวแล้วสวยละ สดชื่นดูละ ความสุขของมุมบ้าน